สำรวจด่วนครับว่าบนฝ่ามือของคุณมีเส้นแนวขวางเยอะหรือไม่ ถ้ามีเส้นนี้เยอะๆนะครับ ชีวิตจะเจออุปสรรคขัดขวาง เยอะเลยทำอะไรชีวิตก็จะมีมาขวางกั้นตลอด พอจะสำเร็จก็มีอุปสรรคเข้ามา มีเหตุที่ทำให้มันพัง ไม่ว่าจะชีวิตครอบครัว ไม่ว่าจะชีวิตการงาน ไม่ว่าจะชีวิตการเงิน ทีนี้มาดูกันครับว่าเส้นลายมือตัดขวางเป็นแบบไหน คืออย่างนี้ครับ ดูจากปกคลิปนะจากปกคลิปเนี่ยอาจารย์ก็วาดไว้หลายรูปแบบนะ ถ้าเป็นฝ่ามือของเรานะ เส้นหลักๆก็คือ อันนี้คือเส้นใจนะครับ อันนี้คือเส้นสมอง อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับ ทีนี้ก็มันมีเส้นวาสนา แต่เส้นวาสนาจะสั้นจะยาวก็แล้วแต่แต่ว่าปลายของมันเนี่ยจะชี้มาทางที่ ก็คือที่นิ้วกลาง แต่ทีนี้อันนี้คือสี่เส้นหลักของเส้นลายมือของเรา ทีนี้แต่มันจะมีเส้นที่แบบบางคนมีเส้นนอน เส้นนอนอย่างเงี้ย เส้นนอนนะ เส้นนอนบนฝ่ามือเนี่ย ไม่ว่าจะขึ้น